สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ครูเก่งก็จะมาสอนวิชานะครับกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ครูเก่งจะมาสอนวิธีการกระโดดตบนะครับ การกระโดดตบก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืนนะครับ ดูครูเก่งนะครับ ยืนขาทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้างมาชิดกันนะครับ มือทั้งสองข้างจะแนบอยู่ลำตัวนะครับ หน้ามองตรงนะ ลำดับต่อไปนะครับ ให้ก่อนจะกระโดดให้นักเรียนย่อเท้าย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนกระโดดขึ้นพร้อมกับมือทั้งสองข้างนะครับ อยู่บนเหนือศีรษะนะครับ เดี๋ยวครูเก่งจะลองทำให้ดูนะครับนักเรียนลองดูนะครับพร้อม1 2 3เอา1นี่คนที่นะครับ คนที่กระโดดตบไม่เป็นนะครับ ให้เราค้างไว้ด้านบนก่อนนะครับลองดูอีกครั้งนะครับ1 2 3อึ๊บ กระโดดค้างไว้นะครับ แล้วก็กระโดดลงนะครับ ถ้าคนไหนนะครับ กระโดดแล้วทำได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยทำต่อเนื่องนะครับ ดูนะครับ ต่อเนื่องไปเลยนะครับ นับ1 2 3ไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6อันนี้คือคนที่สามารถที่กระโดด ทำแบบถูกต้องนะครับ ถ้าบางคนนะครับ ที่กระโดดผิดนะครับ คือหนึ่งกระโดดไม่ แยกขานะครับ บางคนกระโดด อย่างนี้ผิดนะครับ การกระโดดตบที่ถูกต้องนะครับ เราต้องยืนลักษณะ เท้าชิดมือทั้งสองข้างแนบลำตัวนะครับ แล้วมือทั้งสองข้างจะประสานอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวครูเก่งจะ ทำเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะครับ1 2 3นี่คือลักษณะการกระโดดตบที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนนะครับ ลองไปฝึก กระโดดตบในเวลาว่างๆนะครับ ที่บ้านของเรานะครับ ให้นักเรียนเนี่ย อัดวิดีโอนะครับ มาส่งให้ครูเก่งนะครับ ในอัลบั้ม ในรายวิชาของกลุ่ม สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ อย่างน้อยให้นักเรียนเนี่ยกระโดดสัก 20 ครั้งนะครับ ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ให้พวกเราเนี่ยฝึกนะครับ คนไหนที่กระโดดยังไม่ได้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยพยายามนะครับ ฝึกฝน บ่อยๆนะครับเราจะได้ชำนาญนะครับ แล้วจะได้ถูกต้องนะครับ บางคนนะครับร้อนทำเลยอาจจะผิดนะครับ ไม่ผิดไม่เป็นไร ให้เราฝึกทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราก็เป็นเองนะครับ ขอให้นักเรียนเนี่ยอัดวิดีโอส่งครูด้วยนะครับ สัก20 ครั้งนะครับเสียเวลาเล็กน้อยลูกออกกำลังกายนะครับ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะครับ วันนี้ครูเก่งก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สามารถติดตามผ่านช่องทางด้านล่างนี้ได้นะครับ